ที่นี่คือสำนักของฤาษีนกเค็ด ในสำนักก็มีศิษย์สาวผู้หนึ่งซึ่งมีนามว่าชบาไพร วันนี้ก็มีเรื่องอะไรพูดคุยกันท่านผู้ชมติดตามต่อมาสิครับ จะเข้ามาถึงสำนักหน่วยหน้าที่กลางไป เป็นที่งาใจของโยคี มีจิตสาว ปอจอนจิตประจำหน่วยหน้าตุกคำเจ้า เจ้าจิตเจ้าผู้แก่ไกล ในวิชาก็วันนี้เจ้าพอแก่สาว แต่ก้าวมาไกล วันนี้เจ้าพอแก้วเจ้ามาไกล อยากจะได้ทราบความ จึงลองตามตา หาโยคีตอนนี้ ที่จะไร ตุลาไรตาวะ จัดการตอบมา บอกมาเติดคนดีมาดี ตุลาในนะ ตุลาไรจึงได้ หน่วยจึงได้มา แม่กันดา บอกตาโยกีบอกมาเติดลูกยาบอกมา กับตาหรือที่ ตุลาได้บอกมากับตาโยกีแม่คนดี ตุลาจึงได้ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ เรียก เรียกมันจะเคยจะ ใช่หรอก หนูจะธุระกับท่านอาจารย์สักหน่อยอะ เมื่อวานนี้ไม่เห็นท่านอาจารย์เลย แต่แกว่ากูขึ้นนอนบนปลายต่อม ทำไมไม่ลงกลับมาการลง กูตื้อว่าต่อเช้าโตขึ้นเหลา แต่ผมนอนหนูว่า ธุระอะไร หนูจะถามท่านอาจารย์ว่าหนูนี่เป็นลูกใครมาจากไหน อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวกูไล่ฟัง มึงงั้น กูปั้นมาจากขี้ผึ้งลูก ท่านอาจารย์ได้ปั้นหนูมาจากขี้ผึ้งเออ แล้วปั้นหนูขึ้นมาทำไม ต้องการให้มึงไปหาเป็ดนินจินดาง่ายกับกู จึงได้มีขา เพราะในโลกนี้ก็ว่าจึงจะมีขาคือเป็ดนินจินดาใครมีหมาก็ดีมีอำนาจ ใครบอกท่านอาจารย์กู ไอ้ที่ดีกูทำให้มึงเป็นมนุษย์แต่กูทำให้มึงมีพละกำลังเนื้อหญิงกว่ายักษ์เนื้อกว่ามนุษย์ อ๋อ และทีนี้ถ้าหากว่าหนูหาเป็นนินจินดาให้กับท่านอาจารย์ได้แล้ว มึงจะมีชีวิตจะเป็นอิสระ ดีค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูจะลาท่านอาจารย์ไปทดสอบพละกำลังของหนูดู ถ้าหนูมีพละกำลังเหนือยิ่งกว่ายักษ์จริงๆ หนูจึงหาเป็นนินจินดาให้กับท่านอาจารย์ ก็ให้มึงเดินทางด้วยความโชคดี หนูลาก่อนค่ะเออ เนี่ยกูบอกมันไปขึ้นไปบนน้ำตก กูตกไอ้โยนไปเหลาจะปอกปองโลยังเลยไป เพราะเม็ดไม่ตายยังก็ ปูนแก้วกับเปียกเดินทางมาถึงสำนักของฤาษีนกเค็ด ในเมื่อมาถึงเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นท่านผู้ชมติดตามต่อมาครับ เมื่อต่อเตียงปูนมาหน้าสำนัก โยคีตะกรองตามตามปรารถนา จูจ้องคนเป็นใครจากไหนมา แกว่าจะบอกแล้ว ไงก้าวใจ ก็อย่าหรอก รู้มาแต่ก็เคย ไหนอะ มาแต่ปริตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึกตึก วัด พบกันแล้วไงเปียกเนี่ย คือที่นกเค็ดนี่ก็ดื้อว่าเลือก ไอ้เปียกก็ดื้อกืบเลือก ก็ไอ้เปียกโตใจได้ตด ของฤาษี แหม วัดดีกับฤาษีวัดก็เคยตึกดีหรอก กูมาทำฤาษีตึกไรหรอก มาก็รองฤาษีปลึกเคยเคยตึกปึกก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 ึกปึ๊กเปลี่ยนปนแล้วกูแหละ ฤาษีนกแกได้ช่วยเลือกว่ายิ่งอ๋อกูช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้กูจอกอ๋อ ก็แลกไงดีแหละเปียกมาก็รอง มาก็ชีวิตเปื่อนมึงเข้าใจไหมเท้ากับบาโรมาก็ชั่นเปื่อนไปอุ้งนี่ต้อยแต่กูแลกเอง แลกไงจูปาบ ว่าดีกับอยู่ที่นกแกด ผมมาก็รองอยู่ที่นกแกดให้ช่วยเลือกว่ายิ่งไงออกจากหลังนกกูไม่ช่วย ก็รองนี่กับกูไม่ช่วยผมกราบไม่ช่วยไม่ช่วยอย่ามากูควันตายโอ่งแต่ อ๋อแลกไงดีเลยมาก็ชั่นเปื่อนไปอุ้ง มึงอีกควันเออควันว่านกูกูควันว่านอย่าผมควันว่านควันว่านควัน ควันได้เที่ยงตึงอย่างน้อยแล้วแหมมึง ตึงอย่างน้อยนู้นดูที่นกแกตอดใจหน้ากูยับแล้วเถียน ผมกันควันกูไม่ตายกูควันมันแหลนผู้แกแหลนเร็ว ยิกเร็วเร็ว เร็วผู้แกนี่ก่อน ตากัน ตากัน ตาอย่า ตากัน ชาติเปรตมาตาอยู่บนคอคน คอคอคนกูนึกว่าคอระฆังเปรต ชาติ ไปกลับไปบอกฤาษีโคจ้าว่าฤาษีนกเค็ดไม่ช่วยกลับไปแต่ดำนักเออ ตกลง พูดกับเปียกเสียใจที่ช่วยไม่ได้ นำความไปบอกเรา แล้วต่อฤาษี ช่องนายมุงลัดตัดป้องพี่แต่บอกน้องพี่ว่ากำลา เมื่อนาฬิกาตีสองส่ง จะบอกน้องพี่ว่ากำลา เมื่อนาฬิกาตีสองส่ง ท่านผู้ชมครับสองนาฬิกาแล้วครับ ก็ต้องกราบคำลามิตรรักนักชมเพียงแค่นี้ สำหรับคืนนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรติกับชาวคณะมาจนถึงช่วงสุดท้ายของการแสดง สุดท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องมิตรรักนักชมจงพบกับความสุขความเจริญตลอดไปสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ